เกลือนี่เอา
เอาเกลือมันจังบ่เหม็นเนาะ
มันเหม็นบ่
เหม็นน้ำปลาอ่ะใส่เกลือ เออ น้ำใส่บัดนี้ น้ำข้าวปุ้นใส่อ๋อ แล้วเป็นที่เรียบร้อย ก้อยเนื้อของเฮา สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาปั่นข้าวนาบ่าวเตียงคือเก่าพ่อแม่ ปั่นข้าวนาบ่าวเตียงพ่อแม่พี่น้องสาวทองก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ลาบ ก้อยเนื้อเนาะมื้อนี้ก้อยเนื้อพ่อแม่พี่น้อง 12,000 ดีเพิ่นว่า
มันเขาเฮานอนบ่ได้เป็นลำคือว่า
เดี๋ยวสาวทองสิใส่ให้มันขม <laughs> มื้อนี้เพิ่นปั่นข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวทองก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ได้อีกสอบ บ่ตู้ได้อีกสอบนะ อันยังบ่ได้แบ่ง 50 ปลายแล้ว ติ ประมาณ 60 ปลายพุ่นจังเนาะ ปั่นแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวทองก็สิเฮ็ดอัน เฮ็ดก้อยเนื้อเนาะ ก้อยเนื้ออันให้อันคนที่เพิ่นมาปั่นข้าวกินนะพ่อแม่พี่น้อง
ที่เฮาย่อช่วงนั้นเต็มแล้ว แต่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
เขาอ่านว่า 50 เขาไปว่าบ่ 50
สาวทองสิหั่นหมากแตง หั่นหมากแตงกินกับลาบก่อน
ว่าจะตัวเองก็หลาย
แล้วเขาว่าคือบ่ได้มา ได้ยอมแต่ละคนว่า
หั่นแตงกวาเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับก้อยเนื้อ ใบ ใบ เธอเฮ็ดหยังอะนะ เธอก็คือฉันทำบ่ <laughs> เอาไว้หั้นแล้วลูกสาวเธอน่ะ เขาบ่ได้ปอกเลย หั่นกินกะลาบไปแล้วเนาะ
ไปชุบไว้จันนะ
ชิมดูเฮาใส่เลย เหลือแต่ใส่แต่พริกข้าวคั่วก็แล้วแหละขมพ่อบ่ถ้าบ่ขมพ่อใส่อีก พ่อบ่ขม
บอกว่าทำ
ยังบ่พอบ่
ใจนะ
จัดไป <laughs> ใครแน่เวลาเพิ่นติกะเฮาก็ว่าเจ้าใส่ <laughs>
เพราะมันคะแนนมันจะ
แม่น ก่อนรถ เอารถเอาที่สบายใจ
ขี่รถมาบ้านนะฮะ ขี่รถมาบ้านนะฮะ
โอเคมีแต่นี่แหละวะมีแต่ก้อยเนี่ยวะ โอเคแล้วบ่
แต่เจ้าไทยพริกใจยังสิพานมาเป็น
อ่ะ
โอ้ยจะดีเด้อเฮียเด้อ
โดย กำลังสิแล้ว แม่น กำลังจะแล้ว
ลมได้ลูก
กำลัง
เออแตงแม่เอ้ยลองลานได้ไหมแตง
อันนี้
ได้มันเห็น ได้ไหม
ตอนนี้ก้อยเนื้อบัด
คนนี้แล้ว ได้คุ้มบ่บัด
โดย
เจ๊เนาะเนาะ
โอเค
แต่ว่าจะได้มีงาน
บ่ ว่าหอยบ่นะ
แม่ ว่าจะท้องกับมา
<laughs> สบายว่าบ่ถามเขาเลย
ไปถามแล้ว
ถามเลยบ่ ได้บ่ติ ใครแน่สะ
บ่ตี้เหรอนี่ใหม่กับบ่ตี้เหรอ
ฉันบ่จะถามตอนใดเด้ จะถามตอนใด
ถามในใจคอย
ฉันบ่
โอ้เราบ่มีทางตี้เหรอจะท้อง
<coughs> พอไปเห็นแล้วบ่ปากก็เว้าหาเว้า
ไม่ต่อมาเป็นแม่ครูสาวทอง โปเชได้เห็นเนาะ
ใครอยู่ใกล้แท้ติ
ใกล้เจ้า นี่ข่อยสิเป็นอาวก็ได้เจ้าข่อยสิบ่ห้องอาว แซ่บบ่
เอาไปแต่ว่าเห็นกู เห็นบ่ปากเท่าใดยังเว้าเราสิว่าเด้
ไปแล้ว นั่งลงนั่งลงนั่งลงแซ่บบ่ล่ะ แก้มแตกจ้าน้องบิวนี่นะเห็นคักกินแน่ไปกินเถอะเป็นเถอะ เขาก็ไม่เห็นคักไหมเนาะพันเนาะ อิงเด้ออิงเด้อนั่งลงเลยนะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะก้อยเนื้อ ไผสิกินขั่วกะขั่วเนาะ ไผสิกินดิบกะกินดิบ
ถามกันว่า
แต่ข่อยว่าผู้ชายคือสิบ่มีผู้กินขั่ว
ลงเลยลูกนั่งงูว่าจี้จี้ว่าเอา
กินขั่วแล้วมันบ่แซ่บเพิ่นว่า
ผักงามงามอ่ะหลาย
มื้อเช้านี่คือเห็นมีตู้ก็ซื้อบ่
บักถึกบ้านก็มี ถือบักอัน
มื้อเช้านี่ก็คือเห็นมีตู้แล้วซื้อข่อยซื้อมื้อเช้านี่กำละพัน ผักหอมนะ เขาอยากเมื่อแหละ
ต้องมีแล้วเฮ้ย
ใส่ผักใส่หยังเข้าไปก็เป็นตะกินละบัด
ลงตู้ประตูอ่ะตู้ไปลงตู้บ่
ยิ่งไง ยิ่งไงเพิ่นยังบอกยากเนาะลูกสาวนี่เนาะ
นี่ไงยังบอกเนี่ยเอาจ้ะ
แล้วเป็นที่เรียบร้อย ก้อยเนื้อของเฮา สามพาเนาะ
มีนะ
มีอย่างเดียวเนาะมื้อนี้
อย่างเดียว
อย่างเดียวเฮาก็สิได้เฮ็ดผ้าละจาน ขัวบ่
มีคนกินซุกอยู่บ่
จักแล้ว คนกินดิบกินจุกอยู่บ่
แม่ ได้เบิดได้เบิด
ได้เบิดกะบ่ขัวแล้วเนาะ ได้เบิดกะสิบ่ขัว
ไปแซ่บได้เสียทองนะ
บ้าหน่วยบักไงเนาะอยากให้สบายกินเด้
โอ้ย
คือสิหวานตัวนี้
สาวยวงหุ่นสาวยวงหมูมา
โอ้ถูกใจสาวยวงเพิ่นแน่นี่
แล้วทางวัดแบ่งให้เราอยู่จักเล็ก
เลียรวบรวบไปแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ด
พี่น้องนับสิ่งเฮ้ยพี่น้องมึงใกล้ๆกัน
เมื่อวานนี่เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้กินเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิจ้างคนมาเกี่ยวข้าว ก็เลย
ก็เลยบ่ได้ซื้อหยังวาง
แม่น
ข่อยก็เคาะประตูไปหน้าลงเลย
นี่แหละผู้ใดเคินก็กินพริกอีแหละหลายๆ <laughs> เพิ่นเคินกินพริกหลายๆ
ก็ยังบ่อยากปานใด
โอ้บ่ย้านดอกชูเฮานะบ่กินก็ได้เฮานะ บ่อิ่มก็ให้เพิ่นมาตักเอาใหม่เพิ่น
เด้อมาเด้อขึ้นมาเด้อ
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนพาข้าวมื้อนี้มีจานเดียว
เอ้าได้กินเอง
จานเดียวมีคุณมีค่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาให้มานาคือเก่ามื้อนี้เนาะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่นคือเก่าเนาะ
โดย ไปกินแล้ว
ห้องเพิ่นขึ้นมากินเด้อเดี๋ยวข้าวมันสิแห้ง
เอาลงก็
มันลม วิวลี่เฮ็ดหยังลูกนะ
ลงกัน
กินนะแม่
เด้อบิวมาพี่ด้วย
น้องวิวลี่กินมักแตงบ่ลูกนะโอ
จ้าไม่ถือเด้อจ้าพี่เด้อเด้อ
้
มาปากจับ
กินเม็ดแดงๆค่ะเป็นหยังลูกกินเม็ดแดงๆโค้งๆค่ะ
ได้มาเนาะฮะ แล้วก็อยู่พุ่นเลยเนาะ
สะท้องหัวจะขึ้นมาเลยสะท้อง
<laughs> เจ้าจะว่าเจ้าจะว่า <laughs> ข้าสิบ่กินข้าว
มามา
หยอกสะท้องหยอกเลยพี่น้องเอ้ย
มามา
บ่หยอกบ่ได้คุย
ฮ้อน
เฮ้ยคนหน้าพันบุกินบ่คนหน้าพันน่ะ
เพิ่นย้านอ้วน
บ่ได้กินข้าวบ่ล่ะ
มันยังบ่อยาก
เพิ่นมาถึงน้อง
กินไม่ไหว
แล้วก็เป็นตัวแห่งน้องเป็นเรื่องน้อง
ผลยันอ้วน
มีว่าบังก้าพี่ลูก เห็นไหม
ก็ก่อนนางน้ำมาหิว
มาพี่วิวลูก
ปล่อยนาง
วิว วิวมาพี่วิว
นะ
วิวดิ
บิวมา
ออกมาพี่ลูก ออกมาพี่ โอ้ยมาพี่นะเจ้าล่ะ
กินข้าวลูกก็จะข้าวลูก
มาพี่ลูกแม่สิป้อนมา
มากินต้มไก่ใช่ไหม
กินกับต้มเกลือพี่เจ้า หานมาเห็ดคือแท้มาไว้ ตัวอาจารย์นะตุ๊โอ้
ข้าวไก่
กินเถอะใช่ไหมต้มเกลือ
เลาะทางไปมันทีละยอมเห็นมั้ง บ่นาลาใหม่
ที่ถิ่มพัชดาแล้วไปกิน
งาม
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
บ่
ต้องกินสองคนเฮาเนาะเฮากินสองคนเฮา
แต่ไม่เอาเตอ
มันบ่แค่นข้าวจ้ะ
แกงข้าวยาได้ไหม
เราจะมากินดิบได้ตัวบ่กินดิบติ๊กติ๊ก บ่ได้มันกินข้าวมันเคยลงมาบ่อยากมันแหละ
อยากกินแล้ว
กินอะไรเนี่ยตัวเอง
เฮ้ยลูกคุณครูมัน
พูดกินด้วยเด้อ
ว่า โอ้ยอย่าง
แซ่บบ่ดีอันนี้
ไก่บ่ย่างห้อง
แซ่บบ่วิว
แซ่บนะลูก
โอ้บ่ได้ให้พกไปให้ห้องให้กินเด้อ
ยาว่าได้เนาะ
บอกบ่จุ๊บอ่ะ
ผมจะมืออย่างนี้
อ๋อบ่บอกเนาะ เนาะ
แค่น่ะ ฮะ
ใบมะกอก
เออ
ใบมะกอกน้ำพุ่นกันนะ
กอกนี่ก็กินได้เฮือน
ไม่เผานะ
กอกนี่ก็กินได้
ก็ได้กินกับลาบ
ชมมาแล้ว ใบมะกอกนี่ได้กัน
แต่อาหารอ่อนเขา
โอ้
แต่ขวดขว
ขวดคือเก่าตัวเอ้ย
กินวัดเจ้า
คนมันกินหน่อย คือเก่าเฮ็ดได้คือเก่า ยิ่งขวจังเถื่อเขาบ่กินน้ำ
แข็ง
มันแข็ง พูดพูดผู้กินหลายมันบ่มาพูด มันไปเกี่ยวเขา
ว่าในถามว่าในถามดิ
เออ
รับซีนบ่อ่ะ
ไปใช้ลูกไปใช้นะ
กล้วยบดซี่เฮ้
ฮะเกลือเกลือโอ้ย
เอาไปยังลาเกลือนั่นนะ
นี่แม่ใส่ให้เลยเด้ ใส่แล้ว เกลืออยู่นี่เกลืออยู่นี่
นะ
คือจ้าก้อนทำเอานะ
ทั้งมือทั้งตีนบ่น้ำใส่ลูกกว่าน้ำต้มน้ำยางนะ
บ่มีน้ำต้ม
ตายตีนมือตีนตีนกินมาสั่งก็บ่เป็นเอาเด้
มาลูกมานั่งกินต่อ เออมาใส่เกลือ เออใส่แล้วลูก
ให้ไป
จ้ำเกลือ
มึงดูมือให้ไปตู้มึงดูมือน่ะ
นั่งลง อู้ อร่อยมากเลย
ลูกกู
แซ่บ
น้องก็เอาหม้ออุ่นหั่นให้มันจักหน่อยอีกอันโอ้ยกินมาที่ก็กินบ่เป็นแล้วนะ
แซ่บนะ
แซ่บ
ใส่หม้อน้อยหั่น กินน้ำปลาเป็นนัวน้ำตาลใส่
เสียเด้อ หา กินกันใส่กัน เอามา
พอมันเมื่อมันก็บ่ติดแล้วเนาะ
สามนิ้ว
นั่งลงเนี่ยนั่งลง
บ่ ไม่อยากนะ
น้ำร้อนได้ไหม
ใส่
ต้มไปบ่น้ำอุ่นน้ำในหม้อนะ
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
เนี่ยมันอยากมันก็อยากเลยเนาะ
ได้จ้ะ
ต้มอยู่หรอกน้ำ
พอ
มันเย็นเลย
เย็นแหละดีแล้ว
มันก็บ่ติดมือแล้วเด้อเบิ่งลูกเบิ่ง
มาลูกจุ่มลงมือ โอ้ย อู้แซ่บอร่อยอร่อยอร่อย
นั่งลงนี่นั่งลงลูกหลานนั่งลง ก็นั่งกระปุ่นตัว
เผ็ดแน่
ติดก้น
หันมาพี่ลูกหันมาพี่
เพื่อนเลยว่าดิเดี๋ยวรีบมันขึ้นเหมือนเรารีบมาเจ้าผู้แสงเอียงเอียวเอียวให้กับแมว
ไปรีว่าเช้านี้
ทางอืดอืดอยู่ บอกไปไปไปมาชวนไปนะวะ
สลักตาจังนาง
เจ้าเพื่อนนี่มันจากนอนที่ไปจักตาได้เจ้ามาพอบ่
บอกคุณ
ดินแล้ว
ตอนเลิกตอน11 โมง
แต่คือคาดว่าน้ำมันเพิ่น
เบิ้งผมนะ
ถูกนะ
คือท่านนี่เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
เฮ็ดคือหิวหอดแท้ บ่ลูกเฮ็ดคือหิวแห้งแท้เนาะ สบายไหมอีกด้วยค่ะ
ไปเขาก็จัก
ลูกสาวข่อยยังหิวนี่ ยังลูก
น้ำปลาชิด
เดี๋ยวก่อนนั่งลง เอายังนะ
เอาเกลือนี่เอา
เอาเกลือมันจังบ่เหม็นเนาะ
เหม็นบ่
เหม็นน้ำปลาเอาใส่เกลือ น้ำใส่บัดนี้ น้ำกระปุ้นใส่ โอเค เดี๋ยวเด้อแม่เด็ดให้แม่เด็ดให้แม่เด็ดให้ลูก
มือลงทาง
เดี๋ยวแม่เด็ดก่อน ของกินลูกสาวบ่เตียง
อุ้ย ไปกิน
โดยทูจ้าทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนลูกทูจ้า มันเป็นแนวจำได้ติตุ
ป้า
ลูกบ่เตียงทอง ของกินเพิ่น ของกินลูกบ่เตียงเนาะนี่
นางได้กินบ่กระปุ้น
เอาวะนะ
บ่
น้องมึงละว่ากระปุ้นที่น้ำต้มปลานี่
<laughs>
แซ่บ
แซ่บ แซ่บใส่เกลือกับน้ำเปล่าเนาะ
มันมาใช้ได้กระปุ้นนี่ได้
ให้กระเป๋าแดงๆนั่น จะมาว่าตัวนี้บ่
ไปซื้อมาให้ลูกข่อยได้
กระเป๋าใส่แบงเลย
ไปสร้างใจเย็น อยู่มันซื้อมา
ฮะ
ลงมัน
ให้นี่ เด้เอาไป
อีกเด้อ
เอาบ่เกลือนี่เอาบ่เกลือ
อ่ะลูกไอ้กิน บ่ต้องเดียวมึงดอก
ใส่เกลือบ่ใส่น้ำปลาพันเลย
พันได้ใส่บ่เกลือนี่พัน
เอาว่าน้ำปลาบ่
เอาน้ำปลาเด้อเอาเกลือ
น้ำปลาบ่ บ่ไม่กินแบบนั้นบ่
บ่ลูกกินเบิ่งแน่ว่าบ่ต้องย่านบ่อิ่มลูกพอแล้ว
ใส่หลายล่ะใส่หลาย
ย่านบ่อิ่มบ่ ลูกบ่เตียง <laughs> ลูกบ่เตียงกินนั่นกระปุ้น
นี่มาเอาเนี่ย
เอาน้ำปลาสีใช่อ่ะ
ได้ พันกัน เอาจาน
ห่าน กัดแน่กินน่ะ
บ่เข้าแล้วครับ
แซ่บบ่ลูก
นั่นก็บ่เข้า
เฮ็ดคือนะบ่เฮ็ดคือนะเฮ็ดคือนะ โอเคใช่แล้วฮะ เอ้ยคนแม่คนหายอ่ะฮะ
ได้แหละมึงไม่ได้กินยังนะเพื่อนดอก ยันมึน
กัดก่อนลูกกัดกัดมันยาวกับกัด แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ กิน
แบบมันอยากที่เราอยาก แบบกินผักประจำเลยใจจำทาง
นี่เพิ่นกับปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็แล้วแล้วเพิ่นก็เมื่อแล้วตอนนี้ รถปั่นเข่าเนาะ มาปั่นเข่าหน้าบ่อเตียงมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสะท้อนสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ว่าได้จักสอบเนาะ
รถเสจอกนี่
น้องวิวลี่
โอ้ยมาแม่จะน้ำให้
นั่งลงลูกนั่งลง
กูก็นั่งเพื่อพันกูเอาไปได้เอานะ แทงแม่นะลูก
ตึง นานนาน
ชื่นใจได้ไหมหอมจัง ทางนี้ด้วย
ช่างทรงผมเด้
ทางนี้นะคะ
ทรงผมทั้งหนาเพิ่นนะ
ได้เลยค่ะถ้าคุณกินเอื้อยพอเด้อเอื้อยกินเพิ่มพอเด้อโอ้โหเย็นจังเลย
บ่ยุ่ง
เกลือเปียกเลย
หนาเอ้ยเย็นแห้งอะไรนี่
แก้มกันแต่โอ้ยเน่เบิดเลยบะนี่ได้บะนี่จกเอายุ่มถุงเบิดได้
เป็นได้ลูกแซ่บบ่ แซ่บเสย
เบิดได้บะ
ใช่ดู มันตกบ่นะ
แม่ตักให้
เอาน้ำร้อนลวกเอาลูก อุ้ย อุ้ยน้องวิว ถ้าเพิ่นได้เล่นไปสิมันก็เล่นเบิดมือแล้วมัน เป็นได้ลูกอ่ะ อืม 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 พิษไหมน้ำ มีทางเลยเนาะเลยน้ำแข็งอะเนาะ ไปตักข้าวชามตู้ไป
ทำไมกับเมื่อฮอนเงื่อนนะเมื่อเอาไปกินเด้อ
ไปลูก
เมื่ออยากทำไม
ไปอันนั้นไปลูกไป
เฮ้ย
ไปอันไปช่วยมีตู้ไป <laughs> ช่วยยุ่งไง ตอนนี้เพิ่งกะ เทียนเข่าอยู่ ปั่นเป็นแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะ
โอ้ยขาวงามคือสั่งเขาไปเด้อ เขาของมันทำ ใส่กระเป๋าจังหวัดสบายเนาะ
ยังตัวมันคือเหียนแท้ปากมัน
นั่นแหละ
เป็นกระสอบเก่าบ่ได้กระสอบใหม่
สมัยซื้อมาสดๆนี่นะเขาอันนั้นเนี่ย
บ่
เขาดึงหิวเนี่ย
แต่พอมันจะเหียนเนาะ
ตอนสีว่าฮอตใช่ป่ะ ใส่ข้าวเดียวถิ่มเลย
ตามมายัง ฮะ น้ำปักตีนน่ะ
เบื้องในตีนนะลูกเหยียบปะโล
ใส่เกิบไว้ ฉันบอกว่า ตามมาเด้อติ บอกไอ้ถาเด้อฉันบอกว่าตามมานี่เด้อ อยู่ดีนี่โอ้ ของเพื่อง มันยังเป็นหน่อไม้เนาะตัวน่ะเพื่องตกใช่น่ะมัน ตาย
เขาตัดเอาไปตั้งชายลำพุ่งมาจังจะมันกอง
ไม่นะ
ลูกโร
นี่นี่นี่ตั้ง
ตัด
พี่พี่
ไม่ยอม
ตั้งนี่ตั้งนี่
กกล้วยกับผมลายกกเติบแจ๊กมา
โอ้ถมหลายเติบแล้ว
มันเห็นได้มาจะได้เพื่อง
โมเมนพี่
มันขึ้นฮอดต้นใหญ่
น้ำอีกน้ำอี ตักเอาอีก เฮ้ เดี๋ยวยาว่าบ่ฮอดดอก50พนันกันลดพุ่น นั่นแหละบัดเราเห็น50ปลายพุ่นแล้ว
ตักจะว่า60ติ <laughs> อันปั่นเป็นกระสอบเต็มนี่ก็ได้54เนาะเพราะเฮาก็ตักออกให้มันมัดได้แบบนี้ พอพื้นยิบกะเนาะกระสอบมันนั่นเนาะ
เร็วติ
แม่นมันแล้วมันบ่อยู่ดอก
จะสอบมันปล่อยวิวชื่อมากกับทักแล้วใจนั่นน่ะขาดยัง
มันบ่อยู่
ถ้าก็บวงกี่ได้ เอาขึ้นไปไว้เล่าหนูเจาะนกเจาะจักถังกระบุงกระบุง
กระสอบนะ
ก็ชอบนาเนี่ยมันซื้อมากูไปซื้อกระเป๋าอันนี้บัดนี่
อ๋อ เสียดายติ
สิได้ ได้ใช้ข้าวสารนะมันแหละ
<laughs> เป็นตะบอกข่อยเนาะ <laughs>
เอ้าก็พ่อสิเป็นเด็กจับแท้ไก่แท้นะไก่อยู่ไก่ข่อยนะ
ว่า สั่นบ่
แม่น
ข่อยสิเปลี่ยนให้เจ้าเขาใกล้ซะ
อุ้ยปัญหาสวิว
ตอนนี้ก็ปั่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไปหาสิไปสอบ
ก็ได้ 60พุ่นแหละ
ได้เครื่องร้อย
<laughs> เครื่องร้อยเครื่องร้อย
ได้เครื่องร้อยได้เครื่องร้อย
ยังอีกอัน
นี่อีก200
<laughs> ยังอีก200
พอดีได้อีก250เนาะวิว
แม่น แม่นบ่เนาะน้องวิว
ไปเรียนกระทายังได้เนาะวิวสอบที่นี่ได้ 200-300
<laughs> เรียนกระทาเขาขึ้น
สักยันเนาะวิวอ่ะ
เป็นน้าน้อยได้ค่ะลาไปอยู่กระดมแมวคุณเด้จ้ะ
เขาเบาซ้ำเดี๋ยวนี้
บ้านเต็มดิ
<laughs> บ้านเต็มเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เนาะ ปั่นข้าวกับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปของสาวทองที่บ่ข้ามโฆษณาก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณทุกประเทศประเทศลาวประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวทองก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวทองกับศิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสิกราบคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
รถดีเดี๋ยวดี
สบายดีสบาย
สวัสดีบ๊ายบาย